อ่านะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เครื่องเล่น Jet Ride นะครับ
สวยเลยตกใจเลย
เครื่องเล่นเด็กกับผู้ใหญ่เล่นได้นะครับ ของ ที ที Group นะครับ นี่เลย
รอบนี้เอาให้สุดเอาให้สุด
อันนี้ก็คือเป็นเครื่องเล่นเด็กตัวใหม่นะครับ ที่ก็คือเป็นนั่งบนยานบินนะครับ แล้วเราก็จะสามารถใช้ขานะครับเหยียบเหยียบเหยียบเพื่อให้ขึ้นลงได้เลยนะครับ
สาวสวยสะดุ้งอีก
แรงพอ
ก็ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นที่เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีนะครับเนี่ยแต่เครื่องจะออกแล้วนะครับ ก็พร้อมแล้วก็เตรียมตัวอะไรครับ
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายจัด
ครับเครื่องตอนนี้ออกแล้วนะครับโอ้ย ครับก็คือเป็นยานแบบเรือหมุนไปรอบๆอย่างนี้นะครับ นี่เลย นี่แหละครับ พอเหยียบขึ้นแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ
โอเคค่ะรอบนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
เออ นะครับขึ้นแล้วนะครับโอ้โหครับบนสวยมากเลยครับโอ้
โอเคโอเค
ย
รอบนี้ครับหมดรอบครับขอบคุณอย่างไรครับ
นะครับต้องรอขึ้นสุดแล้วก็ปล่อยลง
เย้ รอบใหม่กันตัวนะฮะรอบใหม่ครับรอบใหม่คนใหม่ครับเกิดจากเดินนะรอบที่เป็นทีมงานได้เลยครับ
บอกเลยว่าสุดจัดครับ เฮ้ยถึงเป็นเครื่องเล่นเด็กแต่เล่นกับคู่เล่นผู้ใหญ่คู่กับเด็กได้นะ
มีบัตรมีคูปองไว้อยู่นี้รอได้เลยครับมีบัตรมีคูปองไว้อยู่นี้รอได้เลย
ขอบคุณอย่างมากมายนะ รอบใหม่มีบัตรแล้วเดินขึ้นมาร่วมสนุกกันเลย
นี่นะครับโอ้ยขึ้นสุดแล้วครับดูครับโอ้ย วิวเมืองทอง Impact Challenger อยู่ด้านหน้านะครับ
สาวสวยบอก ไม่เลย
โอ้ยสุดจริงครับยอชอบเลย <laughs> นุกนุก
ดูแลเพื่อนให้สาวสวยดูแลเพื่อนให้ เฮ้ย
พอเหยียบขึ้นไปนะครับ มันก็จะขึ้นไปอีกนะครับ อย่างนี้เลยครับ
โอเคฮะโอเคฮะรอบนี้ครับหมดรอบครับสมาชิกท่านบนยกมือขึ้นครับยกมือขึ้น โอเคขึ้นครับ
นี่นะครับ โอ้
ครับ
ยสวยงามครับ
เอ้ยสาวสวยบอกบอกอย่างเดียวไม่รู้ว่าความเสียวเป็นไงเลยทีนี้ ขอบคุณอย่างมากมายครับที่มาร่วมสนุกกับทีมงานครับสาวสวยรวมหล่อน่าคุณครับ รอบใหม่อย่าเพิ่งขึ้นมานะรอบใหม่ให้สมาชิกท่านบนลงไปหมดก่อนนะฮะ
บอกเลยตัวนี้นะครับเออถึงเป็นเครื่องเล่นเด็กแต่สนุกมากเลยนะครับ ค่าเครื่องเล่นที่นี่นะครับรอบละหกสิบบาทนะครับถ้าชิงช้าสวรรค์คนละแปดสิบบาทนะครับ
เพื่อนเพื่อนเชียร์แฟนเชียร์แฟน ถูกกระชากลากมือเดินต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
รอบใหม่ครับที่มาโชว์ไปครับเกิดจากทีมงานรอบนี้กับทีมงานในงานซื้อมาทีมงานครับ
ขอแบบวิวโดรนหน่อย <laughs> อย่างนี้
ได้ครับสมาชิกที่น่ารักทุกท่านครับก็จะเอารอบนี้ครับเปิดมาแล้วมาแล้ว ครับผม
ขอแบบ feel บินโดรนเลย โอ้โหแต่ว่ารอบหนึ่งก็นานอยู่นะ ถือว่าเป็นสวนสนุกเคลื่อนที่นะครับเจ้าหนึ่งนะครับที่ผมสนับสนุนและเชียร์นะครับก็ถ้าเกิดมีโอกาสมานะครับก็เนี่ยนะครับที่เมืองทองธานีนะครับงานปะงานกาชาดปากเกร็ดครับ พบกับสวนสนุก ทีทีกรุ๊ปนะครับ
ผมว่าเขาจะรอบนี้ครับสาวสวยด้วยกันโอ้ยฮะ สำหรับสมาชิกท่านนะฮะไม่มีอะไรเสียเลยเสียเลยเสียเลยครับสาวสวยด้วยกันฮะ นี่น่าสนุกกับทางออกสีส้มครับ ใช่ครับ
ถือว่าเป็นเครื่องเล่นหนึ่งนะครับที่แบบว่าทั้งชมวิวได้ได้ความสนุกนะครับแล้วก็สามารถชมวิวบนเครื่องได้เลยนะครับ
สมาชิกด้านหน้ามาถึงแล้ว
ก็คือเป็นเครื่องเล่นที่เด็กเล่นได้นะครับแบบเอาใจหนูๆน้อยเลยนะครับ นะครับตอนนี้ยานทยอยลงแสดงว่ารอบนี้ก็จบรอบแล้วนะครับ
คุณพี่เสื้อลายว่าไงฮะเอาอีกสักรอบไหมฮะคุณพี่เสื้อลายเสื้อลายฮะ
ท่านใดนะครับถ้ามาเที่ยวที่งานเมืองทองนะครับงานกาชาดปากเกร็ดนะครับก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวสวนสนุก ทีทีกรุ๊ปนะครับ ผมการันตีความสนุกครับ